ฮัลโหล <laughs> เพิ่นสิล้มเพิ่นสิล้มมันนั่งคักแท้เพิ่นสิล้มว่า เพิ่นกำลังสิสิโทรน้องน้อง น้องแคนกำลังสิโทรหาลุงบอย ลุงบอยบ่มาบ่มื้อนี้นะ บ่
แล้วก็มา
แล้ววันใดละมาเมื่อวานนี่ บ่ ละวันได้ได้มื้อนี้นะ เราบ่มาซ้ำบ่มื้อนี้นะ ละวันได้ได้ซะ เมื่อคืนได้อะไรยังมาให้
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นกับยังนี่
แล้วก็เกลือ
เกือบ เกือบกับยังนี่
แล้วก็หมวก
หมวกอีก เอ้า เราได้หมวกมาฝากป่ะ
นอนพักให้
อืม ฝากให้ อืม เอาหมวกฝากพ่อ เจ้าคือหนังเนี่ยนะมึงเนี่ยเนี่ยนะสิฮักนั่นนะ ขาขับรถนะ สิฮักนะเจ้าคือหนังแบบนั้นนะ น้องแคนกำลังสิโทรหาลุงบอยจ้ะ สิโทรดีบ่หรือสิบ่โทรว่าจ้ะ โทรไปเพิ่นบ่กล้าเว้านำลาว บัดแล้วเพิ่นว่าจมคิดฮอดเพิ่น เพิ่นบ่กล้า บ่กล้าโทร ผู้แม่ลงเลยไปลูกละ มาไป อ้าวทางไหนก็ดี
สวัสดีปะลุง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องออนนี่เด้อพี่น้องเด้อ คนงามๆไปไปแตกตากแดด ใช้ผู้นี้อันถือโหลดชนนะ
โดย
ผู้นี้ เจ็บบ่ลูก เจ็บเจ็บในสาย หัวเข่าในสายหัวเข่าตัวใด รถตำ อืมหัวเข่าเหลือน เขาอันเดียวเขาโรงเรียนอันเด็กน้อยเนาะมาจากที่คือว่าแหละ เด็กรถบ่เป็น เด็กรถบ่เป็นรายการ รถมาตำเอา ไปลูกละ สิไปเอาหมวกลืมหมวก ตามแน่นั่นป้าบอกแล้ว ขาขำและสิหักนะโทรศัพท์ก็ติดทงตลอด สิโทรดีบ่หรือสิบ่โทรอืม
เอาไว้เอาโทรศัพท์ไปโทรอันหาผู้สาวบ่
บอก
อ่า แต่ว่าแม่นบ่จัก
ยังแม่
หรือว่าโทรหาผู้บ่าวบ่จัก เนาะ
เราไม่ได้เป็นผู้หญิง
เฮาบ่ได้เป็นผู้หญิง
บอกเขาสิบอกพ่อบอยเพิ่นเบิ่ง พ่อบอยเอ้ยบ่ได้โทรศัพท์ติดธงแล้วนี่ โทรหาผู้บ่าว
โทรศัพท์ติดธงตลอด โทรศัพท์ติดธงตลอด
เพิ่นใช้เบอร์บ่าวแม่นบาดนี้
สิไป
ตายโลด
สิไปเอาหมวก แล้วสิไปเอาหมวกก็จะ โหทางนี้ทางอุ้มลูกน้อย
สบายดีจ้าลุง
เลย ยังยังไม่ยัง
สบายดีปะลุงมันสุดคนเนาะ
เลย ป้าด
พาลูกลงเกี่ยวเขามันนี่
พาลูกกินข้าวเขา
เลย ให้น้องเอาเอาน้องสิได้บ่เนาะ อุ้มมึงดูเอา อุ้มได้บ่ นั่งตรงแม่ลูก
ให้น้องอ้อนเอาก็ได้เอาถ่า
เลย
ดิเป็นพี่เลี้ยง
ไปน้องแพท
พี่เลี้ยง
เลย
น้องแพตตี้
คือบ่คือบ่
คือบอกพี่น้อง
สบายดีลูก
สบายดี
เลย
คือลูกไอแมน
อ้า คือลูกไอแมนว่าจัน ยังยังแค่เป็นครูจิ้มยังไม่ได้เป็นครูจริง
อันนี้ก็ลูกลูกเอ๋ยออน เอามืออะไรได้สเลย
<laughs>
มาน้องเพชร
น้องอำ
สวัสดีพี่น้อง เราจะมาเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นเนาะ
อืม
น้อง น้องอ้ำเพิ่นกะอันลูกเพิ่นบ่สบายพี่น้อง
มาให้กำลังใจพี่น้อง
ให้กำลังใจเด็กๆ
เกี่ยวก็จะร่วงเนาะ
เกี่ยวมีบ่หลายได้ อ้าเด้อเพิ่นถอดเกิบอีกได้ สติหน่อย อือ
เดี๋ยวน้องเพชรลงเอออย่าเกี่ยวใกล้กันได้อลูก
พี่น้อง
เด้อ
แพตตี้ โดย
สบายดีปะลุงเนาะ
โดย
เด็กๆเพิ่นเกี่ยวเขา
ก่อนสิไปโรงเรียนพี่น้อง
ยังน้องแพทน้องแพทบ่ทันลงมา
น้องแค่ยังไปเอาหมวก
คอยเกี่ยวเด้อลูกเด้อ น้องแพทเด้อ
ก่อนสิ ก่อนสิไปโรงเรียน ปู๊แพตตี้น้อย หมวกจะไปใส่ลูก
อดบ่ได้อยากมาให้กำลังใจลูกๆ
เอาหมวกมาให้แพตตี้นี่
ลงเกี่ยวก็มือจะได้เด้อคอยเด้อ
คอยได้ลูก
คอยเกี่ยวเด้อ
อืมแพตตี้หน่อย
เป็นคำแหละ
นี่นะ
ผม
อืม มีน้ำ
ลูกหลาน
เดี๋ยวมาดูน้องเน็ตน้อง แพท
โอ้ย
เดี๋ยวหาป้าหน่อยลูก
คอยเกี่ยวได้อลูกเด้อ
ยิ้มมีนะ
เป็นเกี่ยวข้อมือได้อลูก
ยิ้มมีได้พี่น้อง
เราเคยเกี่ยว
เออ
มันเคยเกี่ยว
พ่อแม่
สุดยอด เกี่ยวกับพ่อกันพี่น้องเอ้ย
แม่
โดย
น้องอ้ำกับบริตั้งใจอันมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยมาส่งแพตตี้พี่น้อง มาส่งแพตตี้มาแต่โรงเรียน แต่แพตตี้ลงเกี่ยวข้าวให้เบิ่งมานี่พี่น้องเอ้ย ดีใจขนาดเลย
แพตตี้เกี่ยวไว้แท้ โห
โอเคคือบ่บ่มีนะ สิเกี่ยวเขาเป็นหมู่ลูก
อืม
อื
อืม
ม
โพดโพพี่น้องแพตตี้น้อยคนเก่ง เอาไผอยู่เทียงนะ ไผอยู่เทียง
น้องแคน
บ่คือมีเสือแดงพุ่น
เอา
ฮะ
ถึงแล้ว
บ่คือเสือแดง มีผู้ใหญ่นะ น้องแคนยืนอยู่นะ
อืม
มีผู้หนึ่งอีก
เอา จักมามาคือบ่เห็นเพิ่น
มีผู้หนึ่ง อืม ไม่ใหญ่บ่ อืม ไม่เฒ่ามาบ่ อืมหน้าไหนี่กะประมาณสามมื้อ
ให้ใหญ่
อืมหน้าไหใหญ่ ประมาณสามมื้อพี่น้อง
ดำซ้ำมือก็คือว่าเร่งสุดสุดขีด
เด็กๆช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าว
เออ เก่งเด้อน้องแพตตี้นี่เด้อ
เป็นหนาเป็นตาน้องแพตตี้
แพตตี้น้อย
อื
โดยพ่อแม่ก็บ่ได้เอฟแต่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดพ่อแม่ดำเลยมาดำ
ม อืม
อ
ซอย
เอื
ม
ก็เป็นหนาเป็นตาของน้องแพตตี้
อ
อืม
เป็นแถวไป
เก่งจังลูกสาว
โดย
คนสวย
กูว่า กูว่าน้องแพตตี้บ่เคยบ่ได้บอกแต่เพิ่นดำ
อืม
คือแบบว่าคือผู้ใหญ่
อืม
เออ คอยเด้อลูก
ไปอยู่ห่มไปลูกผู้
อยู่นั่นไงแฟนแดด
อืม
อืม
เพราะว่าดำนาเพิ่นก็เคย
ทนแดดทนฝนบ่
อืม
<laughs>
โอ้คนเก่งพี่น้อง เด็กๆคนเก่ง
อืม
น้องน้องแน่นะลูกว่าพ่อพ่อเพิ่นบอกว่าให้เรียนเก่งๆเด้อให้ตั้งใจเรียนเด้อพ่อ พ่อเพิ่นกันพ่อเพิ่นป่วยตอนนี้
โอ้ยขอให้หายไวๆเด้อ
พ่อเพิ่นป่วยบางได้นี่เพิ่นว่า ให้น้องแนนตั้งใจเรียนเด้ออ้าย
เอ้ย
พวกเขา
ร้านที่ตั้งใจเฮียน
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นนั้น
ร้านตั้งใจเฮียน
กระเพาะอัก กระเพาะอักเสบเพิ่นว่า
เด้อ เช้าไวๆเด้อ
กระเพาะอักเสบแล้วก็เหี่ยวเป็นเลือดเพิ่นว่า
อืม
บางได้นี่เพิ่นเสร็จมา
พอ
สิ้นเดือนเพิ่นเจียน
แข่งขึ้นเนาะเอาไว
โดย
เพิ่นสิเอามาให้อยู่ดอกเพิ่นว่า
คุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจบุญขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อขอให้เศร้าไวๆ
โดย โดย
โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มาใกล้มาทัดเด้อให้อยู่ดีมีแฮง
ขอให้หายไวเด้อให้มายามเฮาเด้อ
อืม
เพิ่นเพิ่นว่าคันด่านเปิดอะสิสิมาหาลูกสาวเพิ่นว่า
ขออยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ ที่มาอุดหนุนน้องแนนก็ขอให้เศร้าไวๆ
โดย
แล้วก็บ่ให้เจ็บให้ไข้เด้อให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ให้เศร้าไวๆให้ตลอดปลอดภัยอยู่ดีมีแฮงอยู่หมันคันยืนให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โดยสาธุ
หายไว
นางไม่แคร์แดดจ้ะ นางไม่สนใจกับแดด ถอดหมวกเลย
แม่นแล้วจ้ะ
เฮ้ย เอาให้น้องแคนจะเกี่ยวนะน้องอ้ำ น้องแคนบ่มีเกี่ยว
อันนี้ลูก เอาเกี่ยวนี่
อืมเอาตัวน่ะ เกี่ยวกับพ่อกัน
อืมนั่งเลย อ๋อ ปีหน้าปีตาสักหนึ่ง
น้องแคน มาพี่ลูกมาอยู่ห่มพี่ลูก
มันได้แล้วเกี่ยวนั่น
เออเกิดก็ไม่ต้องใส่จ้า เลิศมากเลยลูก
แม่นแล้วจ้า
เลิศเลย อืม แพตตี้หัน หันมาพี่ แดดเรา
มาทางพี่ลูกละ
พี่ไม่ชอบ
เออไปน้ำ
พี่มาอยู่ห่มพี่ลูก
พี่มาทางพี่
มาอยู่น้ำแม่พี่อยู่ห่มพี่ ปูแขนหน่อย
พูดอยู่ในผมนะลูกมาวางนี่ลูกละ
อืม
เออ เอาก็ก็
เด็ก
อืม
ๆโอ้ยจะอ่อนเด้
อืม
แพตตี้เนาะน้องแคนน้องแนนช่วยพ่อแม่เกี่ยวข้าวจ้าวันนี้ โอ้เดี๋ยวโยโยโย <laughs> ก่อนสิไปโรงเรียนก่อนไปโรงเรียนจ้า
อืม
แคน อาจ้าคือหล่อแท้วะ โอเคพี่น้องมาเฮาเนี่ยก็สิดำลาพระจากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์สองสาวบัวไลนี่เด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายดี โอ้ย